เตือนภัยมัลแวร์ใหม่บน Android ดูดข้อมูลบัตรเครดิต ตัดเงินหมดบัตรจากการโดนหลอกให้ติดตั้งแอป มัลแวร์นี้ชื่อว่า SupercardX นะครับ มิจฉาชีพจะเริ่มกลลวงด้วยวิธีเดิมๆอีกแล้ว มีขั้นตอนการหลอกทั้งหมด 4 อย่าง 1 คือโทรมาหลอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร 2. หลอกถามเอารหัสบัตรกับรหัสผ่านพิน 3. หลอกให้เหยื่อไปยกเลิกจำกัดวงเงินผ่านแอปธนาคาร แล้วก็ 4 หลอกให้ติดตั้งแอปมัลแวร์ SupercardX เข้าไปในมือถือ ซึ่งแอปนี้จะขออนุญาตแค่อย่างเดียว คือขอเข้าถึงการใช้ NFC แล้วเมื่อเหยื่อแตะบัตรเข้ากับมือถือ ตัวแอปนี้ก็จะใช้ก๊อปข้อมูลในบัตร ส่งให้โจรเอาไปใช้กดเงินหรือรูดใช้จ่ายได้เลยทันที ซึ่งส่วนนี้แหละคือเทคโนโลยีใหม่ที่โจรมันเอามาหาทำครับ ด้วยการสื่อสารแบบ Mutual TLS เข้ารหัสระหว่างอุปกรณ์ของเหยื่อกับโจร แล้วก็ระบบ ATR ทำให้ระบบรับชำระเงินเข้าใจว่าเป็นบัตรจริง นี่เป็นมุกใหม่มาก ปัจจุบันยังไม่มีโปรแกรมแอนตี้ไวรัสไหนตรวจพบนะครับ เท่าที่อ่านข่าวนี้ รวมถึงไม่ได้พึ่งพาสิทธิ์ Android ที่น่าสงสัยเหมือนแต่ก่อนด้วยทำให้โดนตรวจจับยาก แต่ตอนนี้ใน Play Store ยังปลอดภัยดี ไม่ได้เจอมัลแวร์นี้ในแอปตัวไหนนะครับ ถ้าจะพลาดก็คือต้องโดนโจรโทรมาหลอกให้ทำนู่นนี่หลายขั้นตอนกว่ามันจะเข้าถึงมือถือ แล้วก็เข้าถึงเงินเราได้ เพราะงั้นถ้าใครโทรมาก็ให้มีสติทุกครั้งนะครับ และทันทุกประเด็นมือถือกดติดตามดอยแซ